ครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะไปทดสอบนะครับกับอาชีพเฟนริวนะครับว่าใช้ลูกธนูได้ไหมนะครับ ไม่ลูกธนูที่ผมว่านี่ก็คือลูกธนูใหม่นะครับ ไม่ใช่อันเก่านะ อันเก่าผมไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเราตีเป็นธาตุน้ำทุกธาตุอยู่แล้วนะครับ แต่ผมจะไปใช้อันใหม่ พวกธาตุ Holy ธาตุ Ghost ธาตุที่มันแบบ ที่เราแพ้ทางสุดๆนะครับ มันอยู่ตรงไหนไปเราไปดูกันนะครับ เข้า teleport นะครับ อันดับแรกนะครับ เข้า warp เลยนะครับ นี่ ทุกเมืองนะครับสมมติเพื่อนๆอยู่เมืองอื่นเมืองไหนนะครับ เข้าตรงคลังสินค้า save จุดเกิดแล้วก็ teleport นะครับ กดเข้ามานะครับ ล่างสุดเลยนะครับ บริการ teleport แล้วก็ teleport ทีมนะครับ ก็อันแรกเลยนะครับ กดเข้ามาก็เป็นอันแรกเลยนะครับ1ถึง70นะครับ แล้วก็มาทางขวานะครับพอนเทล่า อันแรกเหมือนกันนะครับ กดปุ๊บมันก็จะ warp มาเลยนะครับ เห็นไหม เรา warp มาตรงนี้นะครับ ปุ๊บ เพื่อนก็มาตรงนี้นะครับ เอาง่ายๆเลยนะครับ ทุกแมตช์นะครับ ที่มันมีร้านที่เขียนคำว่า ร้านขาย item นะครับ มันจะมีหมด เลื่อนลงมาล่างสุดเลยนะครับล่างๆนะครับ เห็นไหมเพื่อนๆดูธนู อันนี้คือธนูอันเก่านะครับธาตุไฟธาตุไอ ธาตุน้ำธาตุดินธาตุ พวกธาตุลมพวกเนี้ยเห็นไหม พวกนี้จะเป็นอันเก่าเราไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเรา สายเฟนริวเราตีเป็นธาตุน้ำอยู่แล้วไม่ต้องใช้นะครับไอ้ที่ใช้ไอ้ที่จำเป็นเลยก็เป็น อันนี้นะครับ นะเราไปตีเป็นธาตุอื่นๆนะครับ เห็นไหมเนี่ยพวกเนี้ย พวกนี้นะครับเห็นไหม ตัวนี้ เราจะตีแบบทุกขนาด เราจะตีขนาดใหญ่แรงขึ้น30นะครับ ตัวนี้นะ เอาไว้ไปตีบอสเอาไว้ไปล่าบอสนะครับ ตัวนี้ อันนี้จะเป็นพวก เพิ่มระยะ อันนี้สำหรับสไนนะ เราไม่ค่อยได้จำเป็น เพราะว่าเราตีทุกระยะมัน damage เท่ากันไม่มีเพิ่มระยะของเรา อันนี้ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ ไอ้ที่ผมจะมาทดสอบเลยก็ อันนี้นะ อันนี้แล้วกัน หรืออันนี้ดีวะ อ่ะทดสอบหมดเลยแล้วกัน ซื้อมาอย่างละอันนะครับ ซื้อมาอย่างละอัน ผมจะทดสอบหมดเลยแล้วกัน เฮ้ยอันนี้แต่2อันล่างนี่โคตรแพงเลยนะครับ เฮ้ยอะไรมันจะไปแพงขนาดนั้นเพื่อน แพงจัดเลย แพงมากนะครับ เดี๋ยวผมไปขอดูคุณสมบัติก่อน เฮ้ย เพิ่ม damage ทุกรูปแบบ 30% เลยนะครับ เมื่อเราใช้ลูกศร อ๋อ ตีขนาดใหญ่แล้วก็เพิ่ม damage อีก 30 เฮ้ย จริงเหรอครับเนี่ย มันดีแบบนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวไปลองดูแล้วกันนะครับ ว่ามันจะอันไหนมันเพิ่มบ้างนะครับ ผมจะทดสอบกลางพรแล้วกันนะครับ มันจะไม่มีขนาดเข้ามาเกี่ยวนะครับ มาดูว่าดอกไหนมันจะแรง แต่ที่ผมลองไปแล้ว ผมแอบลองไปแล้วนะครับ 2 อันนี้นะครับ แต่อันนี้มันแรงมาก เพิ่มมาเยอะมากนะครับ มันเพิ่ม damage ทุกรูปแบบ 30% น่ะ โคตรโกงอ่ะสำหรับสายตีไกลนะครับ ซึ่งมันมีแค่สไนกับเฟนริวเท่านั้นที่ใช้ได้ <laughs> โอ้โห ลูกรักจัด <laughs> ผมเพิ่งรู้นะครับเนี่ย แต่มันแพงมาก แพงมากนะครับ 30,000 อ่ะ ได้100 ดอก โอ้โห ผมยิงแป๊บเดียวหมดนะครับ อ่ะ มาดูอันแรกก่อน ผมจะกดธาตุด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูเลยนะครับ ว่าเรากดธาตุด้วยใช้ลูกธนูไปด้วย มันจะได้ไหม อ่ะ กดธาตุเลย อันแรก เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้โห ผมต้องยิงธรรมดาก่อน ผม 18M อยู่ที่ 18M นะ 18.6 เมื่อใช้ลูกธนูอันนี้ เกี่ยวนะครับ เห็นผลเลยนะครับ หายไปเลยนะครับ เมื่อเรากดใช้ลูกธนูปุ๊บ ธาตุน้ำจะไม่มีผลเลยนะครับ นะ ต่อมา อันนี้ก็เหมือนกัน ธาตุน้ำจะไม่มีผลเลย อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่นะครับ มาดูอันนี้ ผมบอกไว้เลยว่าเพื่อนๆต้องว้าวอันนี้ 23M เห็นไหม 23M อ่ะ มีผลนะครับ ตัวเนี้ย กดธาตุน้ำแล้วก็ใช้ลูกดอกตัวนี้นะครับ เพราะว่าลูกดอกตัวเนี้ยมันจะเพิ่ม damage เลย มันจะไม่เกี่ยวกับธาตุนะครับ พวกนี้มันจะเป็นธาตุเห็นไหม เปลี่ยนธาตุ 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 ธาตุ Dark Holy แล้วก็โกก แต่ตัวนี้มันจะเพิ่ม damage เราตีขนาดกลางก็เพิ่ม damage นะ เสาพรเป็นขนาดกลางนะครับ แต่มันเขียนว่าเป็นสัตว์ขนาดใหญ่ ถ้าตีขนาดใหญ่เพราะว่ามันจะแรงกว่านี้อีกนะครับ แต่เอาแล้วนะครับ 18 19 20 21 22 23 ขึ้นมา 5M อ่ะ 30% อ่ะ ขึ้นมา 5M เฮ้ย ได้แล้วนะครับ ได้วิธีการเพิ่ม damage เฟนริวแล้วนะครับ แรงขึ้นมากเลยนะครับ โอ้โหทำไปเล่นไป แรงขึ้นมา 5M เลยนะครับ 5M นี่แรงนะ แรงมากนะครับ ลองใช้ skill นี้เพิ่มไปอีก 28M 29 29M นะครับ 29.8 30M ยิงไปเรื่อยๆ 30M เฮ้ยทำไปเล่นไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเด็กของผมนะ ผมจะลงพวก AGI แล้วก็ Dex แล้วก็ Luck นะครับ ของก็ทั่วไปนะครับ ของเฟนริวทั่วไปเลยนะครับ ที่เด็ดมันอยู่ตรงนี้นะครับ rune 77 แรงขึ้น 2 เท่านะครับ ใครสนใจตัวนี้ 1,890 ก็ไปดูในเพจได้นะครับ หรือใครมี ID ไม่ได้เล่นนะครับ ทักไปขายได้นะครับ ดูเพื่อนๆดูตัวเด็กผมบวก 15 ทั้งตัว เอาเรื่อง ดวงโคตรดี <laughs> แต่ธนูนี่ผมไม่ได้ตีเองนะครับ เพราะว่ามันยาก มันยากมากเลยถ้าจะตีธนูนะครับ ผมเลยกัดฟันนะครับ ดึงเอานะ 2,000M ดึงเอา ดึงเอาในตลาดนะครับ กัดฟันดึงเอานะครับ เพราะว่าสู้ไม่ไหว ของโบราณนี่ต้องสู้นะ เพราะว่ามันดึงไม่ได้นะครับ ต้องสู้อย่างเดียวของโบราณ ไม่สามารถซื้อมาได้นะครับ ต้องตีเองเท่านั้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการเพิ่ม damage นะครับ ง่ายๆนะครับ แค่เราเดินไปที่ร้านขายไอเทม มันก็จะเพิ่ม damage ให้เรามานะครับ ลองดูนะครับ เพื่อนลองดูเห็นผลเลยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ